สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมออนไลน์ ก็ขออนุญาตฝากร้านสปอนเซอร์ของช่องเราด้วยนะครับ ร้าน Cookie Land Shop ให้บริการเติมเกม Cookie Run และเกมมือถืออื่นๆ เติมได้รวดเร็วทันใจ ปลอดภัย และที่สำคัญเลยคือประหยัดกว่าคุณเติมเองแน่นอนนะครับ ผมเองก็เติมกับร้านนี้นะ หากใครสนใจเนี่ยสามารถกดไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ความคุ้มค่าของคุกกี้ตู้ raid ตัวล่าสุดกัน ในคลิปนี้ก็จะเป็นเจ้าลิลลี่แห่งขุนเขานะครับ ตัวนี้เลย เหลือเวลาอีกประมาณ 9 วัน ตามกลุ่มเฟซหรือแม้กระทั่งแชทเพจกลุ่มไลน์เนี่ยโอ้โห คนถามมาเยอะมากว่าควรจะเปิดไหมควรเก็บกี่ดาวดี เดี๋ยววันนี้เราจะไปวิเคราะห์ให้ฟังกันว่าเอายังไงกับมันนะครับ ไปเลย skill คร่าวๆก่อนตัวนี้เอาง่ายๆเลยนะครับ มันเป็นตัว heal ที่ heal แรงแล้วก็ทำ damage ได้มีแค่นี้แต่จะมีส่วนอื่นที่เสริมมาก็คือ การได้รับ buff ยกเว้นจากการเล่นในทวีปบิสยีนะครับ มันจะมี buff เกี่ยวกับเห็ดกับสปอร์นะ อันนี้ก็จะไม่โดนไปถือว่าเป็นข้อดีนะครับ มา สำหรับ arena นะครับ บอกตามตรงว่าเจอแค่ 2 วันแรกเท่านั้น พอหลังจากนั้นคือไม่เจอเลย <laughs> ยิ่ง rank สูงเนี่ยยิ่งไม่เจอนะครับ ผมอยู่ประมาณ top 500 Grandmaster ไม่เคยเจอสักตาดังนั้น ผมมองว่า arena เนี่ยตัดทิ้งไปให้ได้แค่ 6 คะแนนพอนะครับ เพราะว่ายังไงก็ไม่ได้ใช้นะ ตัว heal เก่าๆ อย่าง Snap พาเฟ่พวกนี้เก่งกว่า ดังนั้นไม่ต้องปั้นมาลง arena ต่อมานะครับเป็นโหมดลงด่าน อันนี้เราจะขอแบ่งเป็น 2 ส่วนเนอะ ปัจจุบันนะครับสำหรับการลงด่านเนี่ยมันจะมีหลักๆก็คือโลกกรุบกรอบแล้วก็โลกบีชีสนะครับ เดี๋ยวขอพูดโลกกรุบกรอบก่อน อันนี้จะเป็นโหมดเก่าใช่ไหมผมพูดตามตรงว่าตัวฮิวเก่าๆเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็น ชูครีมโคตรตึงเพียวใช้ได้เลยพาเฟ่หรือจะเป็นพวกตัวฮิวตัวอื่นเนี่ยก็สามารถแบกทีมในการลงด่านไปได้ไกลนะครับ ผมมองว่าลงด่านถ้าเป็นด่านธรรมดานะไม่มีความจำเป็นต้องปั้นเปลืองทรัพยากรนะครับฟังดีๆถ้าลงด่านธรรมดาให้แค่ 7 พอ แต่ถ้าเป็นโลกบีสยีนะครับ อันนี้แหละโอ้โหถือว่าเป็นโหมดที่ทำมาเพื่อมันก็ว่าได้ เพราะว่าปัจจุบันนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ มันจะมีคุกกี้แค่2ตัวที่ไม่ได้รับ buff เขาเรียกว่าอะไร buff สปอร์กับ buff เห็ดจากใน episode นี้ก็จะเป็นลิลลี่แห่งขุนเขาแล้วก็เซลิลลี่นะครับสองตัวนี้ก็จะเล่นในโหมดอันนี้ได้ค่อนข้างง่าย ถามว่าจำเป็นไหมส่วนตัวนะครับ ถ้าจะเก็บ เขาเรียกว่าอะไรระดับ hard แบบ 100% เนี่ยผมมองว่าปั้นไว้อะมันทำให้คุณผ่านได้ง่ายมากขึ้น เพราะว่าบางทีอะเราอาจจะมีการสลับตัวไป แต่ตัวลิลลี่เนี่ยอาจจะใช้ไปได้ยาวๆเลยก็ได้ในบางด่าน เพราะว่ามันไม่โดน buff สปอร์ไงอย่างที่บอกดังนั้นโหมดนี้ผมให้อยู่ที่ 8.5 คะแนนนะครับ แต่ถ้าใครทีมแข็งมากๆ ก็ไม่จำเป็นต้องปั้นก็ได้ เพราะว่ามันก็มีทีมอื่นๆนะครับที่สามารถผ่านได้โดยที่ไม่ต้องใช้มัน อันนี้จะขึ้นอยู่กับทีมนะ แต่ส่วนตัวถ้าปั้นไว้ก็ช่วยทีมได้ใน episode อันนี้นะครับ ผมให้อยู่ที่ 8.5 ถัดมา จะเป็นบอสกิลนะครับบอสกิลบอกว่า ไม่ได้ใช้เลย <laughs> บอกตามตรงคือตอนนี้มังกรตัวฮิวก็ยังคงใช้เป็นเขาเรียกว่า Snap Dragon อยู่ก็ได้นะครับรวมไปถึง บางคนใช้เป็นทีมของ Rockstar อยู่ดังนั้นไม่มีความจำเป็นบอสเทวทูตก็เช่นเดียวกันนะครับชูครีมกับมิ้นคือโอ้โหคองยาวนานแน่นอนดังนั้นไม่ต้องปั้นเปลือง บอสกิลผมให้แค่6คะแนน ต่อมาเรามาสรุปกันโดยรวมนะครับถามว่าควรเก็บไหมควรอะไรยังไงคือตัวเนี้ยหลายคนแบบพยายามเปิดเพื่อที่จะไปเอาเซลิลลี่ใช่ไหมครับมันมีแค่ตู้เดียวหลายคนติดกับดักผมมองว่าไม่ควรเปิดนะไม่ควรเปิดในที่นี้คืออาจจะมีไว้บ้างได้ประมาณ2ดาว3ดาวเนี่ยพอได้แต่ไม่ควรทุ่มแบบโอ้โห10ดาวเพราะว่ามันได้ใช้น้อยจริงๆนะครับแต่ถ้าใครชอบเป็นการส่วนตัวต้องการลงลึกกับมันเนี่ยก็ทุ่มได้นะครับตัวนี้โดยรวมนะครับผมมองว่าอยู่ที่7คะแนนมันดีตรงบีซีอะใครยังติดอยู่ลองเอาตัวเนี้ยแปลงเป็นตัวฮิลในทีมที่คุณจะไปลงนะครับผมว่ามันช่วยคุณผ่านได้ง่ายขึ้นนะวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังตัดสินใจเนอะ ไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ